ใครคือ Sombra ใน network นั้นไม่มีใครรู้จักเธอ เพราะเธอไม่มีตัวตน ไม่มีใครจำเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ หลังจากสงครามครั้งนั้นมีเด็กมากมายที่เป็นแบบเธอ แต่ไม่มีใครแฮกข้อมูลแบบเธอได้ และเธอก็ได้เรียนรู้ว่าการจะถือไพ่เหนือกว่านั้นมันง่ายมาก ตอนนี้เธอเข้าใจถึงความเป็นไปของโลกนี้ ข้อมูลคือพลังอำนาจ เธอจึงแฮกระบบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเมือง การทุจริต หรือรัฐบาล จนเธอเสพติดมัน และนี่เป็นครั้งแรก ที่มีคนรู้จักเธอ เมื่อจิตใจและร่างกายไม่เข้มแข็งพอ ก็ถึงเวลาที่จะอัปเกรด เด็กผู้หญิงคนนั้นได้ตายไปแล้ว และ Sombra ได้กำเนิดขึ้น ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังทุกๆอย่าง หาจุดอ่อนของมัน และควบคุมเอาไว้ เมื่อเวลานั้นมาถึงทุกๆอย่างจะเป็นของฉัน ใครคือ Sombra พวกแกไม่มีวันได้รู้ Adios.